สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ เอส อาร์ Smart Car วันนี้จะมานำเสนอ หัวกระสุนครับ หรือ isuzu D-Max โฉมใหม่ล่าสุดตัว Highlander ครับ สีดำครับ คันนี้สีสันหน้าตานี่สวยงามมากครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Z ครับ vgs ครับ อืม เทอร์โบแปรผัน vgs ครับ ตัวนี้จะมาในมีไฟเลี้ยวที่กระจกครับ ดูครับ ตัวนี้ สีสันนี่เดิมๆจากโรงงานครับ กุญแจรีโมทนะครับ ช่วงล่างนี่รถใหม่ครับว่าง่ายๆคันนี้สีสันสวยงามนี่ครับ แซด ดี ไอ vgs ตัวนี้จะมีออปชันเพิ่มมาคือจะเป็นกล้อง กล้องหลังนะครับ เวลาถอยงานถอยหลังมันมีกล้องครับ สีดำบันไดนี่มาจากโรงงานเลยครับ ตัวนี้ สีนี่ออกแดดนี่เงามากครับ ท่านผู้ชมครับ บันไดข้างจากโรงงาน isuzu ตัวนี้นี่เอ่อจะเป็น smart cab หรือ โอ cab เปิดได้หมดแล้วนะครับ ทุกรุ่นครับ จะเป็นแบบนี้หมดครับ อันนี้จะเป็นคิ้วกันศาสตร์ติดมาให้ครับ จากโรงงานเป็นชุดแต่งจากโรงงานมาให้เลยครับ มือจับประตูโครเมียม สวยงาม กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวตรงเล็ก มาดูห้องเครื่องกันครับ โอ้น่าจับจองมากครับ รุ่นนี้ ระบบเครื่องนี่เป็น ดี ดี ไอ vgs Turbo สองพันห้าร้อย ซีซี พร้อมระบบ Intercooler ครับ นี่ครับ Intercooler อยู่ด้านหน้า Inter นี่ใหญ่เอาเรื่อง เครื่องเป็นระบบ Common Rail ครับ ปั๊มไฟฟ้าตัวนี้ทั้งต้นทั้งปลายแรงได้ใจตัวนี้จัดจ้านรถเดิมๆ อยู่ที่ศูนย์ยังไงอยู่ตรงนี้เหมือนกันครับทุกอย่าง เดิมๆจากโรงงานอยู่ครบรถใหม่มากหน้าชาร์จหน้านี่ดูโหดมากครับ มาดูภายในกันครับภายในนี่เป็นเบาะกำมะหยี่สักหลาดสีดำ อุปกรณ์ที่ติดมากับรถนี่ก็จะ ค่อนข้างจะหรูหรานิดนึง ตัวนี้จะเป็นตัว รองท็อปลงมานิดนึงครับ เพราะถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยระบบแอร์เนี่ย จะเป็นแอร์ดิจิตอลครับตัวนี้ ตัวนี้ยังเป็นแอร์ปุ่มแอร์หมุนอยู่ครับ อืม ออปชันที่ให้มาก็โอเคครับ กระจกไฟฟ้า central lock ล็อกกระจก นี่เป็นกระจกมองข้ามปรับไฟฟ้าครับ อืม คอนโซลหรือ ฝ้าเพดานนี่ รถเก๋งเลยครับ ไม่แพ้รถเก๋งเลยครับ หรูหราดูดี แผงหน้าปัดนี่ก็ มีบอก เอ่อ ระดับความร้อนและน้ำมัน เชื้อเพลิงครับ เป็นดิจิตอลครับตัวนี้ ไฟหน้าจอสีสันโอเคครับ ไม่หวือหวามากแต่เรียบง่ายดูดีอ่านง่ายใช้งานง่าย ระบบกุญแจอัจฉริยะตัวนี้ ป้องกันการลืมกุญแจครับ จะมีเขียนไว้ที่ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดครับตัวนี้ ตรงนี้เป็นออปชั่นจากโรงงานนะครับ จะเป็นวิทยุ ที่ ติดมากับรถเลยครับ อ่า ใช้งานง่ายครับ ข้างบนนี้เป็น ช่องเก็บของครับ อืม พื้นที่ก็โอเค มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ เก๊ะนี่มีมาให้ถึงสองเก๊ะครับ โอเค เก๊ะครับ เก๊ะบนกับเก๊ะล่าง ครับ book service ครบ ตรงนี้ก็คือ รูเสียบ เอ่อ เผื่อจะชาร์จไฟ ชาร์จโทรศัพท์พวกนี้ครับ ที่ปัดน้ำฝนก็จะมีการตั้งหน่วงเวลาได้ครับ อืม นี่ครับ ถือว่าเป็นออปชั่น สไตล์ยุโรปเลยครับ ตัวนี้ ที่เท้าแขน ใหญ่โตที่วางแก้วครบ แคปหลังนี่ก็ถือว่านั่งสบายในระดับหนึ่ง ครับ เน้นเรียบๆง่ายๆ สะอาดแต่ดูดีครับ อุปกรณ์เดิมๆจากโรงงานอยู่ครบ รถจอดโชว์รูมไงจอดตรงนี้เหมือนกันเปียบครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม คนตัวใหญ่ก็ ขึ้นลงง่าย อืม เพราะเป็นแคปเปิดได้จะใส่ของใส่ของ สบายมาก อืม นี่ครับ Open Cab เป็นถือว่าเป็นกระแสที่มาแรงมากสำหรับกระบะ Open Cab ตอนนี้
โอ้โหไม่ได้แล้วตอนนี้เลยไหว เพราะเป็นสายที่เขายัง
ต้องปิดแคปก่อนนะครับ ถึงจะปิดประตูได้
เรื่องมันเด็กโต
ไล่ฝ้าหลังก็มีครับ
ตรงอาจารย์
สำหรับรถคันนี้
อาจารย์แก่กว่า
ผู้ที่สนใจก็ลอง คลิกเข้ามาดูครับที่ เอส อาร์ สมาร์ทคาร์ ดอท คอม ได้ครับ หรือจะสอบถามกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้นะครับ สอบถามได้ ยี่สิบ ชั่วโมงครับสำหรับรถคันนี้ ราคาสอบถามทางโทรศัพท์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ